6. สาลหสูตร ว่าด้วยนายสาลหะถามถึงหลักความเชื่อ 67 สมัยหนึ่ง ท่านพระนันทกะ อยู่ที่ปราสาทของวิสาขามิคาลมานตา ในบุพาราม เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น นายสลหะ ผู้เป็นหลานชายของมิคาลเศรษฐี และนายโรหณะ ผู้เป็นหลานชายของ เปคุนิยะเศรษฐี เข้าไปหาท่านพระนันทกะถึงที่อยู่ ไหว้แล้วนั่งณที่สมควร ท่านพระนันทกะได้กล่าวกับ สาลหะมิคาลนัดดาดังนี้ว่า มาเถิด สาลหะและโรหณะ ท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการถือสืบกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ อย่าปรงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ อย่าปรงใจเชื่อเพราะตรรกะ อย่าปรงใจเชื่อเพราะการอนุมาน อย่าปรงใจเชื่อด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล อย่าปรงใจเชื่อเพราะเข้าได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว อย่าปรงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณะ น่าจะเป็นไปได้ อย่าปรงใจเชื่อเพราะนับถือว่าท่านสมณะนี้เป็นครูของเรา สลหะและโรหณะ เมื่อใด ท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองเท่านั้นว่า ธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้มีโทษ ธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้ติเตียน ธรรมเหล่านี้ที่บุคคลถือปฏิบัติบริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์ เมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรละธรรมเหล่านั้นเสีย สลหะและโลหนะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร คือโลภะมีอยู่หรือ มีท่านผู้เจริญ สลหะและโรหนะ เราจะอธิบายคำว่าอภิชา บุคคลผู้เพ่งเล็งอยากได้ของเขานี้ เป็นผู้โลภฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างล่วงเกินภรรยาของผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง ชักชวนผู้อื่นเพื่อสิ่งที่ไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์บ้างหรือ อย่างนั้นท่านผู้เจริญ สลหะและโรหณะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร คือโทสะมีอยู่หรือ มีท่านผู้เจริญ สลหะและโรหณะ เราจะอธิบายคำว่าพยาบาท บุคคลมีจิตพยาบาท นี้เป็นผู้คิดร้าย ฆ่าสัตว์บ้าง ลักทรัพย์บ้าง ล่วงเกินภรรยาของผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง ชักชวนผู้อื่นเพื่อสิ่งไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์บ้างหรือ อย่างนั้นท่านผู้เจริญ สรหะและโรหณะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร คือโมหะมีอยู่หรือ มีท่านผู้เจริญ สรหะและโรหณะ เราจะอธิบายคำว่า อวิชชา บุคคลผู้ตกอยู่ในอวิชชา นี้เป็นผู้หลง ฆ่าสัตว์บ้าง ลักทรัพย์บ้าง ล่วงเกินภรรยาของผู้อื่นบ้าง พูดเท็จบ้าง ชักชวนผู้อื่นเพื่อสิ่งที่ไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์บ้างหรือ อย่างนั้นท่านผู้เจริญ สรหะและโรหณะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร คือธรรมเหล่านี้เป็นกุศลหรืออกุศล เป็นอกุศลท่านผู้เจริญ เป็นธรรมที่มีโทษหรือไม่มีโทษ เป็นธรรมที่มีโทษท่านผู้เจริญ เป็นธรรมที่ผู้รู้ติเตียน หรือผู้รู้สรรเสริญ เป็นธรรมที่ผู้รู้ติเตียน ท่านผู้เจริญ ธรรมเหล่านี้ที่บุคคลถือปฏิบัติบริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์หรือไม่ หรือท่านทั้งหลายมีความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างไร ธรรมเหล่านี้ที่บุคคลถือปฏิบัติบริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์ พวกกระผมมีความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างนี้ ท่านผู้เจริญ ท่านพระนันทกะกล่าวว่า สรหะและโลหนะ เพราะเหตุนี้แล เราจึงได้กล่าวไว้ว่า มาเถิด สารหะและโรหณะ ท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการถือสืบกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการเล่ารือ อย่าปรงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ อย่าปรงใจเชื่อเพราะตรรกะ อย่าปรงใจเชื่อเพราะการอนุมาน อย่าปรงใจเชื่อด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล อย่าปรงใจเชื่อเพราะเข้าได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว อย่าปรงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณะน่าจะเป็นไปได้ อย่าปรงใจเชื่อเพราะนับถือว่า ท่านสมณะนี้เป็นครูของเรา สรหะและโรหณะ เมื่อใด ท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองเท่านั้นว่า ธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้มีโทษ ธรรมเหล่านี้ผู้รู้ติเตียน ธรรมเหล่านี้ที่บุคคลถือปฏิบัติบริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์ เมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรละธรรมเหล่านั้นเสีย เพราะอาศัยคำที่เรากล่าวไว้นั้น เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น มาเถิด สารหะ และโรหณะ ท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการถือสืบกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ อย่าปรงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ อย่าปรงใจเชื่อเพราะตรรกะ อย่าปรงใจเชื่อเพราะอนุมาน อย่าปรงใจเชื่อด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล อย่าปรงใจเชื่อเพราะเข้าได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว อย่าปรงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณะน่าจะเป็นไปได้ อย่าปรงใจเชื่อเพราะนับถือว่า ท่านสมณะนี้เป็นครูของเรา สารหะและโลหนะ เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองเท่านั้นว่า ธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้ผู้รู้สรรเสริญ ธรรมเหล่านี้ที่บุคคลถือปฏิบัติบริบูรณ์แล้วย่อมเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุข เมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรเข้าถึงอยู่เถิด สรหะและโลหนะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร คืออโลภะมีอยู่หรือ มีท่านผู้เจริญ สรหะและโรหนะ เราจะอธิบายคำนี้ว่า อนัพิชชา บุคคลผู้ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขานี้ เป็นผู้ไม่โลภ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ล่วงเกินภรรยาของผู้อื่น ไม่พูดเท็จ ชักชวนผู้อื่นเพื่อสิ่งที่เกื้อกูลเพื่อสุขบ้างหรือ อย่างนั้นท่านผู้เจริญ สารหะและโรหนะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร คืออโทสะมีอยู่หรือ มีท่านผู้เจริญ สารหะและโลหนะ เราจะอธิบายคำนี้ว่า อพยาบาทบุคคลผู้มีจิตไม่พยาบาทนี้เป็นผู้ไม่คิดร้าย ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ล่วงเกินภรรยาของผู้อื่น ไม่พูดเท็จ ชักชวนผู้อื่นเพื่อสิ่งที่เกื้อกูลเพื่อสุขบ้างหรือ อย่างนั้นท่านผู้เจริญ สรหะและโรหนะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร คืออโมหะมีอยู่หรือ มีท่านผู้เจริญ สรหะและโรหนะ เราจะอธิบายคำนี้ว่า วิชาบุคคลผู้มีวิชานี้เป็นผู้ไม่หลงอยู่ในความรู้นี้ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ล่วงเกินภรรยาของผู้อื่น ไม่พูดเท็จ ชักชวนผู้อื่นเพื่อสิ่งเกื้อกูลเพื่อสุขบ้างหรือ อย่างนั้นท่านผู้เจริญ สรหะและโรหนะ ท่านทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ธรรมเหล่านี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นกุศลท่านผู้เจริญ เป็นธรรมที่มีโทษหรือไม่มีโทษ เป็นธรรมไม่มีโทษท่านผู้เจริญ เป็นธรรมผู้รู้ติเตียนหรือผู้รู้สรรเสริญ เป็นธรรมผู้รู้สรรเสริญท่านผู้เจริญ ธรรมเหล่านี้บุคคลถือปฏิบัติบริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขหรือไม่ หรือท่านทั้งหลายมีความเข้าใจเรื่องนี้อย่างไร ธรรมเหล่านี้ที่บุคคลปฏิบัติบริบูรณ์แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุข พวกกระผมมีความเข้าใจในเรื่องอย่างนี้ท่านผู้เจริญ ท่านพระนันทกะกล่าวว่า สลหะและโรหณะ เพราะเหตุนี้แล เราจึงกล่าวไว้ว่า มาเถิดท่านสลหะและโรหณะ ท่านทั้งหลาย อย่าปรงใจเชื่อด้วยการฟังตามกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการถือสืบกันมา อย่าปรงใจเชื่อด้วยการเล่าลือ อย่าปรงใจเชื่อด้วยการอ้างตำราหรือคัมภีร์ อย่าปรงใจเชื่อเพราะตรรกะ อย่าปรงใจเชื่อเพราะการอนุมาน อย่าปรงใจเชื่อด้วยการคิดตรองตามแนวเหตุผล อย่าปรงใจเชื่อเพราะเข้าได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว อย่าปรงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณะน่าจะเป็นไปได้ อย่าปรงใจเชื่อเพราะนับถือว่า ท่านสมณะนี้เป็นครูของเรา สลหะและโรหณะ เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองเท่านั้นว่า ธรรมเหล่านี้ที่เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้ผู้รู้สรรเสริญ ธรรมเหล่านี้ที่บุคคลถือปฏิบัติบริบูรณ์ด้วยแล้วย่อมเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขนั้น ท่านทั้งหลายควรเข้าถึงอยู่เถิด เพราะอาศัยคำที่เรากล่าวไว้นั้นเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น สลหะและโรหณะ พระอริยสาวกนั้นปราศจากอภิชฌา ปราศจากพยาบาทไม่ลุ่มหลง มีสัมปชัญญะ มีสติมั่นคง มีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่เหล่าในที่ทุกสถานด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ มีกรุณาจิต มีมุทิตาจิต มีอุเบกขาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลกทุกหมู่เหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน พระอริยสาวกนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า ธรรมชาตินี้มีอยู่ ธรรมอันซามมีอยู่ ธรรมอันประณีตมีอยู่ การที่สัญญานี้สลัดออกอย่างยอดเยี่ยมมีอยู่ เมื่อเธอรู้เห็นอยู่อย่างนี้ จิตย่อมหลุดพ้นจากกามาสวะ ภวาสวะ และอวิชชาสวะ เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป พระอริยสาวกนั้น รู้ชัดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเรามีโลภะ เรื่องนั้นเป็นสิ่งไม่ดี บัดนี้โลภะนั้นไม่มี เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ดี เมื่อก่อนเรามีโทสะ เมื่อก่อนเรามีโมหะ เรื่องนั้นเป็นสิ่งไม่ดี บัดนี้โมหะนั้นไม่มี เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ดี เธอไม่มีความทะยานอยาก ดับสนิทเยือกเย็น เสวยสุข มีตนเป็นประหนึ่งพรหมอยู่ในปัจจุบัน สรหสูตรที่6จบ จบ จบ